วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Honda City เราจะถ่ายไปอย่างรวดเร็วนะพี่ๆนะ City สีขาวสวยๆนะครับ คันนี้ รถมือเดียวประวัติดีไม่เคยชนแล้วก็น็อตไม่ขยับด้วยนะ เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า V เกียร์ออโต้สีขาวปี สองพันสิบ นะครับ ได้ชุดแต่งหล่อๆรอบคันแบบนี้นะครับ ในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค้างงวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเอง สี่พันเจ็ดร้อย สามสิบหก บาท ผ่อนเพียง ห้า ปี หกสิบ งวด ให้ดู สภาพ แสงมันย้อนมานิดนึงนะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม ลงล้อหล่อๆล้อหล่อๆขอบ สิบห้า ยางฮันกุ๊ก นี่ โอ้สเกิร์ตหล่อดีนะคันนี้นะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับหน้าขับดี ผ่อนสบาย สี่พัน กว่าบาท วงเล็บรถยังไม่ได้เช็ดนะ อ่าถ่ายสดๆเลยนะครับ มีเสียงรถรบกวนนะครับยังไงขออภัยร้านอยู่ติดถนนนะวันนี้รถเช้านี้เยอะมาก อันนี้คือใช้เสียงตัด ตัดอ่าเสียงรบกวนด้วยนะเสียงมันอู้ๆหน่อยนะฮะ ล้อก็สวยดีครับค่อนข้างใหม่นะครับ ติดฟิล์มกันสาดให้ครบนะอุ๊ดสเกิร์ตหล่อคันนี้สเกิร์ตหล่อเลยนะ แล้วข้อดีของ City ก็คือ ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนี่ หล่อดีนะเติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ กระจกเดิมๆ เข้ามาดูมาทดลองขับได้ครับขอคนที่พร้อมออกรถนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับจะส่งท้ายเดือนสิงหาคมแล้วสเกิร์ตหล่อมากเซ็นเซอร์หลังสองจุดคิ้วฝาท้ายโครเมียม ผมว่าเริ่มปลายฝนต้นหนาวแล้วเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นอนดึกๆต้องมีห่มผ้าช่วงนี้ นะฮะรถสวยครับ ใครที่อยากผ่อนรถถูกๆนะ ขับง่ายใช้งานดีนะครับแต่ประหยัดถ้าไม่ได้ขับเร็วมาก ประหยัดนะซิตี้อ่ะ ไปดูภายในกันต่อ ฝากระโปรงมีสติกเกอร์แอร์นะครับแล้วก็มีแผ่นกันความร้อน มกนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะฮะอยู่ครบ คิว อาร์ Code นะหัวน็อตสวยๆครับ คันนี้น็อตไม่ขยับ อ่ารถประวัติดีไม่เคยชนนะครับ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าพี่จะเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนนะ ก็อย่างที่บอกไปมาดูรถจริงได้ครับร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนี่เอง ถ่ายเร็วๆนะครับจะได้ไม่ดูนานนะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็มาดูมาทดลองขับได้ครับ เมื่อวานเราเพิ่งส่งมอบรถ ยาริสของพี่นาไปนะครับพี่นาอยู่เมนบุรีนะ น่ารักมากๆครับ ซื้อรถแบบไม่มาดูรถจริงที่ร้านนะครับมีบริการส่งถึงบ้านด้วย คันนี้เครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ เครื่องนิ่ง สมบูรณ์มากรถพร้อมใช้ นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบนะ แล้วก็ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเนี่ยอันนี้ดี ดีมากๆกับ Honda City นะครับ เนี่ยสะอาดสะอ้านครับสวยงาม สภาพสมบูรณ์รถพร้อมใช้เลยนะฮะ โอเคเนาะ จะได้ไม่ดูนานนะครับ อ่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็แนะนำมาดูรถมาทดลองขับรถจริงที่ร้านได้นะครับ แผงประตู คันนี้หุ้มเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลแดง นะก็สวยดีนะครับดูแพง แอร์เย็นนะครับคอนโซล นี่คอนโซล มีพรมดักฝุ่นนะ ที่ดู เบาะหนังสีน้ำตาลแดง นึกถึงอะไรนึกถึง บี เอ็ม สวยดีอ่ะเนี่ย อ่าดูหรูด้วยนะดูพรีเมียมดีนะเบาะสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับ แผงประตูแถวสองนะครับนี่เลย เบาะหนังสวยดีอ่ะนะครับน้ำตาลแดงเนี่ย อ่าจะมีน้อยคันมากที่จะ ทำแบบนี้นะผมว่าดูดีไปอีกแบบนะครับ แล้วเบาะสวยด้วย เนี่ย มีพรมดักฝุ่นนะครับเพดานสะอาด นี่ถ่ายเร็วนะแล้วก็ หัวน็อตฝาท้ายนะครับ มาดูได้เลยนะหัวน็อตสวยๆนะครับนี่ โอเค หัวน็อตสวยๆนะครับ นี่ แล้วก็มีถาดยางนะครับยกขอบรองพื้นแบบนี้นะ กว้างดีนะไฟส่องสว่างติดนะครับ อึ๊บเอ้ยนี่ กรเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรง มีให้ครบ แผงประตูฝั่งนี้ อ่ะสวยๆนะให้ดูเบาะหนังฝั่งนี้ นี่สภาพดีมากนะ สไตล์ รถยุโรปเลยนะครับเบาะ นี่ โอเคเบาะสวยสวยสุดๆอะนะครับ นี่แล้วก็ ไปดูภายในกันต่อกลับเข้ามาด้านในนะครับอันดับแรกพวงมาลัยนะนี่โลโก้ H แดงนะต้องทำอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นโครเมียมเนี่ยมันจะถลอก นะตามอายุมันอะนะครับเป็นอาการประจำตัว นะรอบเครื่องยนต์นิ่งๆนี่รอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะมีอัตราค่าเฉลี่ยนะเวลาขับขี่นะมันจะขึ้นกี่กิโลต่อลิตรเวลาเราขับเห็นไหมยี่สิบสี่สิบเลยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับตำแหน่งเกียร์ไม่คาด belt แจ้งเตือนนะครับน้ำมันจะหมด โอเคเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับโอเคแล้วก็กระจกออโต้ ฝั่งคนขับ หายใจ เหมือนจะเป็นลมเลยหายใจไม่ทัน นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเข้าลงออกขึ้นโอเคข้างซ้าย ออกลง ขึ้นโอเค ตรงกลางนะ ไฟฉุกเฉินนะครับนี่ ช่องแอร์อะไรก็สวยดีนะสมบูรณ์ดีแอร์เย็นดีนะแต่ว่ามีรายละเอียดตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะนี่ ตามสภาพการใช้งานนะครับ โอคาคนเดิมนะมีช่องใส่ ยู เอส บี ยุคนั้นก็เป็นรถรุ่นค่อนข้างใหม่นะมี ยู เอส บี นะไม่มี ซี ดี ละนะครับเริ่มเป็นยุคเปลี่ยน เป็น ยู เอส บี ละนะครับเครื่องเสียงเดิมๆ เพิ่มเสียง นี่สแกนกดค้าง สแกนกดค้าง ทำงานได้ดีครับสมบูรณ์ดี
เขาเนี่ยอยู่ในเผ่า
อ่าประมาณนี้ หรือเดี๋ยวนี้จะไปเปลี่ยนจอ Android ก็ได้เพิ่มกล้องมองหลังก็ได้แล้วแต่เลย
เขาก็การเอาพริกแกงเนี่ย
นะครับเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลยนะบอกเลยว่าจอ Android เนี่ยทั้งแรง ภาพชัดนะครับสวยด้วยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ
รู้ใจ ดอทคอม ค่ะ
อ่าประมาณนี้หรือว่าจะเปลี่ยนช่องอย่างนี้
ค่ะ นะคะที่อยู่กับเราสองชั่วโมงนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลา
เปลี่ยนช่องแล้วก็ save ไว้แล้วก็หมุนเอา กดไปทีนึงแล้วก็หมุนนะครับประมาณเนี้ย เนี่ย ชอบช่องไหนก็หมุนไป
การใช้สมุนไพรต้องอยู่ในการ
เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ ไล่ฝ้า ด้านหลัง ไฟ เอ ซี ปกติเลยนะครับอาการสองตัวนะ Honda City Jazz ไอ City Jazz หรือไม่ก็เป็น Civic อะไรเงี้ยนี่ ที่เจอประจำไฟ เอ ซี จะไม่ติดแต่ทำงานได้ตามปกติกับ โลโก้โครเมียมถ้ามันถลอกเขาก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ สวยสปอร์ตขึ้นนะดูดีขึ้นเยอะนะครับนี่ ทำงานปกตินะเนี่ย อันนี้คือปิดนะเราจะรู้ได้เลยเปิด นะฮะแอร์เย็นดีนะเบอร์สามเบอร์สี่ นะครับลมแรงแอร์เย็นถ่ายเร็วนะ มีช่องใส่ของช่องวางแก้วน้ำสองช่องหัวเกียร์ก็ยังสวยดีนะเนี่ยฐานเกียร์อะไรเงี้ย นะครับโอเคเบรกมือ แน่นๆนะมีช่องใส่ของ วางแก้วน้ำอีกสามช่องนะ กุญแจรีโมทแล้วก็เออโอเคมีล็อกเทคด้วยคันนี้ นี่สังเกตกุญแจตัวนี้รู้เลยนะมีล็อกเทคด้านล่าง ตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ ขอโทษนะนี่ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคขอโทษนะครับกุญแจพับเป็นรีโมท เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ หนึ่ง สอง สาม ติดแล้วนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับผม สรุปคันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า V เกียร์ออโต้สีขาวปี สองพันสิบ นะครับ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่ขยับพร้อมชุดแต่งนะ สเกิร์ตรอบคัน หล่อๆ ลงล้อแม็กขอบ สิบห้า สีดำสวยๆนะครับ พร้อมเบาะหนังสีน้ำตาลแดงนะ ดูแพงดูหรูสไตล์รถยุโรปเลยนะครับ ในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตกค่างวดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท ผ่อน ห้า ปี หกสิบ งวดเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็ รบกวนโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด กริดนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนี่เอง มาดูรถมาทดลองขับได้ ไม่ต้องกลัวการจองนะครับ มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่าน คืนเงินจองทุกบาท ที่นี่ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ รับรถพร้อมเล่มทะเบียนได้ทันทีนะครับ มีบริการส่งถึงบ้านแล้วก็ส่งทั่วไทยด้วย ใครสนใจรบกวนโทรได้เลยนะครับ